และแล้วก็มาถึง วันที่ รอยคอและรอคอยนะฮะ โทรนี่เข้าสักที เย้ น้องโทรนี่เป็น NIKKE ที่ผมรอมาตั้งแต่อีเวนต์ของน้องอิเล็กนะฮะ อิเล็กก็แน่ๆๆตัวด้านขวานี่เลย ตัวที่อยู่ข้างๆกันเมื่อกี้ตรงที่ภาพตอนที่น้องยิงอยู่ นั่นแหละ เรียกว่าดีไซน์ถูกใจตั้งแต่แรกเห็นนะฮะ เห็นน้องโผล่มาในอีเวนต์โผล่มาคุยกันเฉยๆ ทีแรกนึกว่าจะมาเป็นตู้ต่อ แล้วจนจบอีเวนต์นะฮะ โทนี่ก็ยังไม่มา ก็เลย ดองเพชรรอตั้งแต่อีเวนต์นั้น จนส่งผลให้ถึงตอนนี้นะครับ ก็มี ไอตั๋วรับสมัครขั้นสูงเนี่ย ตั๋วลุงเนี่ย 88 ใบ มันต้องออกแหละไป let's go กดเลย 10 ใบแรก มา เอ ไม่ทอง โอเค ไม่เป็นไร เรามีอีกหลายครั้งนะฮะ และมันน่าจะใกล้การันตีแล้วด้วยมั้ง โอเค โอ้โห โอ้โห NIKKE จำนวนมาก ผลิตจำนวนมากเยอะ
おじさん。
โอเค ม่วงรัวๆครับ ไป งั้นเราไปอย่างรวดเร็ว
よろしソルジャーファルコン、
ต่ออีก 10 ครั้ง
命令を待って。
ออกไหม ออกนะ เอ้ย ไม่ออก เอ๊ะ หรือเราสามารถกด skip ได้ไหม เฮ้ย โอเค เยี่ยมครับ ถ้ามันม่วงเราจะกด skip ก็แล้วกัน มา เอ้ย ม่วงอีกแล้ว 30 แล้วนะ เกมนี้มันจะเกลือไปไหนเนี่ย เออ นั่นแหละ ไม่หลุด rate <laughs> หวังว่าจะไม่หลุด rate นะครับ โอเค มีฮาร่า ตัวนี้หรือเปล่า เอาไม่ใช่ งั้นก็ตัวรองสุดท้าย
火力の伝道者。
นีออนเนาะ
会えて嬉しいわ。
ไอดาฟลาเวอร์ ตัวผลิตจำนวนมากนะครับผลิตภัณฑ์
命令してください。
12 ด้วย ไมก้า
おじさん。命令して。よろしく。
มาหรือยัง มาแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม รู้สึกว่า อ้าว ใช่ โอเค เย
トロミーだよ。
้
よろしくね。
โยโรชิโกะ ได้แล้ว โทนี่ โอเค โอเค ถือว่าสูญเสียไม่เยอะนะเนี่ย <laughs>
ソルジャーファルコン。
โอเคครับ แล้วตั๋วที่ดองไว้จนเกินไปหลายใบเลย <laughs> ก็ออกก่อนนะครับ เป็น NIKKE จากบริษัทมิลิลิสนะฮะ ทีม Electric Shock ซึ่งน่าจะทีมเดียวกับอเล็ก เอ้ย อิเล็ก อเล็กเฉยเลย ถูกต้องนี่แหละ ผมคือ ทีแรกผมก็กด อิเล็กแหละ แต่พอเล่นอีเวนต์ไปเนี่ย <laughs> เห็นโทนี่เท่านั้นแหละ หยุดกดเลย หยุดแล้วก็ดองรอจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะฮะ ในที่สุด ก็ได้มาแล้ว ชอบจังเลย character สาวนี้ติดเกมเนี่ย โอเค เป็น NIKKE จาก Electric Shock นะครับ ผู้บุกเบิกวงการวิศวกรรมไฟฟ้า ขาดทักษะ การเข้าสังคมอย่างมาก จึงสื่อสารกับคนอื่นๆไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเค ผู้พากย์ก็คืออากาเนะฟูจิดะนะครับผม ตามนั้น ไหนดูซิ เย่ อันที่จริง ถ้าเราไปกดตู้อื่นด้วยมันอาจจะเกลือก็ได้นะเนี่ย <laughs> ที่เราไม่เกลือเพราะว่าเราไม่กดตู้ไหนเลยครับ แต่อันนี้ก็มาจากการที่ เราพอจะเดาได้ว่ายังไงน้องก็เข้าตู้อ่ะ เพราะว่า character น้องมัน unique ขนาดนั้นอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เอาเข้าตู้จริงไหม เหมือนกับเป็นการ spoil ล่วงหน้าในเนื้อเรื่องอีเวนต์ของตัวเองนะครับ ครับ ทุกอย่างอย่างละครึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยไปอัพเต็มเอาทีหลัง อุ้ย โอเค ถูกแล้ว นึกว่ากดผิด โอเค ไหนลองเข้าไปพูดคุย ดูสักเล็กน้อยสิ โทนี่กำลังคิดหนักนะฮะ แก้มป่องนี่ แก้มป่องอยู่เหรอ ไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะเท่าไหร่แต่น่ารัก <laughs> มันอยู่ชอบไปที่ไหนเหรอ อยู่ห้องอะ โน้ตถึงตัวเองแม้แต่ผู้บัญชาการก็ชอบอยู่ในห้อง เอาไปบอกอีเล็กดีกว่า เวลามีวันหยุดก็ควรอยู่ในห้องตัวเองเท่านั้น <laughs> ใช่แล้วครับ น้องค่อนข้างเป็นนีด สมเป็นผู้บัญชาการที่ฉันเคารพ โอเค ก็เป็นการคุยกันเรื่องวันหยุดนะครับ เย้ ได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ ขึ้นหน้าเลย เราเปลี่ยนหน้าแรกยังไงเนี่ย ล็อบบี้หรือเปล่า โอเคครับ เอาไว้ตรงกลางเลย มา อ่ะ ไหนขอฟังเสียงหน่อยสิ
今日はいい天気だね。部屋でゲームしよう。
<laughs> ไม่เอามือกดด้วยนะ เอาเท้ากด
その、指揮官、なんでもない。今度言うね。来週、いや、来月あたりに。
นั่นแหละครับ น้องขาดทักษะการเข้าสังคมหนักมาก อ่ะ ตามนี้สรุปตู้นี้ไม่เกลือนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ไว้มาอวดกระชากันใหม่ทีหลังก็แล้วกันเนาะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ จ้านี้ บ๊ายบาย